สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ AR Sport สำหรับคนที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกหรือเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะในเรื่องของวันพันแมนนอกจากเพื่อนๆจะชอบอนิเมะของมันที่สนุกเร้าใจและตื่นเต้นก็ยังมีมังงะที่เพื่อนๆนั้นคอยติดตามเพื่อนๆรู้หรือไม่ครับว่ามีมังงะบางตอนที่ดีเอามากๆแต่ไม่ได้ถูกนำไปเป็นอนิเมะเสียดายเลยครับเดี๋ยวผมจะทยอยพูดคุยเกี่ยวกับมังงะที่ไม่ได้ถูกทำอนิเมะนะครับและในส่วนของวันนี้ไปเริ่มตอนนี้กันเลยดีกว่าครับเป็นตอนที่ผมชื่นชอบที่สุดตอนหนึ่งเลยครับผมกลุ่มของไซตามะ หลังจากที่ไซตามะเป็นส่วนหนึ่งและมีส่วนร่วมในการจัดการกับพวกมนุษย์ต่างดาวสมาคมฮีโร่ก็ได้เลื่อนขั้นของไซตามะจากคลาส C มาเป็นคลาส B และในระดับคลาส B ก็มีกลุ่มฮีโร่ที่รวมตัวกันต่อสู้นั่นคือกลุ่มบิชาร์ดที่มีผู้นำเป็นฮีโร่คลาส B ลำดับที่ 1 อย่างฟุบุกิเมื่อไซตามะเลื่อนลำดับขั้นขึ้นมาเป็นระดับคลาส B ทำให้เป็นที่สนใจของฟุบุกิเป็นอย่างมากเธอนั้นได้ไปเยี่ยมเยียนไซตามะถึงที่บ้านเพื่อเชิญชวนให้ไซตามะมาอยู่กับกลุ่มของตัวเองแต่ไซตามะก็ปฏิเสธไปเพราะว่าไม่ชอบอยู่กับใครและมันก็เป็นช่วงเวลาที่ฟุบุกิได้เห็นพลังอันแท้จริงของไซตามะพลังอันแข็งแกร่งเกินขีดจำกัดพลังที่มากเกินกว่าจะเป็นคลาส B ได้ฟุบุกิให้ความสนใจไซตามะเป็นพิเศษเลยต้องการที่จะให้ไซตามะมาอยู่ในกลุ่มของตัวเองและนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับฟุบุกิได้เชิญชวนให้ไซตามะไปหาก่อนที่เพื่อนๆจะคิดลึกไปมากกว่านี้ไซตามะไม่ได้ไปหาฟุบุกิที่บ้านของฟุบุกิแล้วอยู่กัน2ต่อ2ถ้าเป็นในตอนนั้นเพื่อนๆอาจจะไปอ่านผิดเล่มหรือไปอ่านผิดเรื่องแล้วครับตรงนี้ผมก็อ่านมาแล้ว5ตอนเอาเป็นว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นไซตามะได้ไปหาฟุบุกิที่ศูนย์สำนักของกลุ่มบิชาร์ดจะเรียกว่าอะไรก็ตามผมเรียกไม่ถูกครับเอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันแต่ว่ามีกลุ่มของสมาชิกบิชาร์ดนั้นอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวและก็มีฟุบุกิที่นั่งอยู่ต่อหน้าไซตามะและกลุ่มของบิชาร์ดก็เริ่มแนะนำตัวเองครับแนะนำบอกว่าในสมาคมฮีโร่เขามีกลุ่มมากมายนอกจากกลุ่มของพวกเขาก็จะมีกลุ่มของแทงท็อปที่มีความแข็งแกร่งกลุ่มของอะตอมิกซามูไรกลุ่มฮีโร่คลาส A ที่รวมตัวกันต่อสู้ในบางภารกิจและรวมไปถึงกลุ่มของแฟนคลับหน้ากากหวานและก็ได้อธิบายไปถึงกลุ่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดและมีความแข็งแกร่งและเหนียวแน่นกันที่สุดนั่นคือกลุ่มบิชาร์ดที่มีผู้นำอย่างฟุบุกิการแนะนำนี้เพื่อให้ไซตามะได้สนใจแต่มันกลับกันไซตามะไม่ได้สนใจอะไรเลยไซตามะยังทำหน้าเบื่อๆเพราะมานั่งอยู่เฉยๆและฟังใครพูดก็ไม่รู้พูดเกิน20คำด้วยซ้ำไปไซตามะเป็นคนที่ไม่ชอบฟังอะไรเกิน20คำมันน่าเบื่อเวลาผ่านไปนานแสนนานก็ดูว่าไซตามะไม่ได้สนใจอยู่ดีลิลี่ได้ถามฟุบุกิว่าจะมาอดทนกับผู้ชายคนนี้ทำไมฟุบุกิได้บอกกับลิลี่และบอกกับทุกคนไปว่าไซตามะแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งเกินกว่าที่ใครหลายๆคนคิดฟุบุกิได้พิจารณาดูแล้วว่าไซตามะคงไม่สนใจที่จะมาเข้าร่วมกับกลุ่มของตัวเองเลยบอกไซตามะไปว่ากลุ่มของบิชาร์ดกลุ่มของฟุบุกินั้นแข็งแกร่งเอามากๆและเชิญชวนให้ไซตามะมาต่อสู้กันโดยที่ไซตามะไปหากลุ่มของตัวเองมาและมาปะทะกับกลุ่มบิชาร์ดของเธอ กลุ่มบิชาร์ดปะทะกลุ่มของไซตามะโอ้โหฟังชื่อแล้วมันก็ดุเดือดนะครับ ฟุบุกิยังพูดทิ้งท้ายอีกว่าถ้าฝ่ายไหนเป็นผู้แพ้ก็จะต้องทำตามผู้ชนะ ถ้าไซตามะเป็นผมแล้วผมชนะเนี่ยผม อย่างที่คิดอย่างที่ทุกคนคิดอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือเลี้ยงข้าวฟุบุกิครับหน้าห้องประชุมหรือห้องดวลเดือดกันระหว่างสองกลุ่ม กลุ่มมิชาได้มาจองห้องนี้เอาไว้ แสดงฐานะว่าเธอร่ำรวยจะให้ไซตามะมาจองก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะไซตามะงก ถึงเวลานัดแล้วไซตามะก็ late นิดหน่อย กลุ่มของบิชาร์ดก็คิดกันว่าไซตามะคงไม่มาหรอกหน้าบื้อๆซื่อๆแบบนี้คงไม่กล้าที่จะมาปะทะกับกลุ่มบิชาร์ดที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่นานหลังจากนั้นกลุ่มของไซตามะก็มาถึงประกอบไปด้วยไซตามะ จีนอส ซิลเวอร์แฟง คิง สี่คนนี้ถือว่าสุดยอดมากๆไม่ต้องนับไซตามะเนี่ยแค่นี้กลุ่มฮีโร่คลาส B ก็หัวหดตดหายกันแล้วครับเมื่อกลุ่มของไซตามะมาถึงก็จ้องหน้าของกลุ่มฮีโร่คลาส B แววตาของพวกเขาน่ากลัวมากโดยเฉพาะจีนอสซิลเวอร์แฟงคิงคือจะขอพูดว่าถ้าเห็นแค่คิงก็กลัวกันแทบจะขี้เล็ดกันอยู่แล้วครับส่วนทางด้านของจีนอสก็หัวร้อนรู้สึกไม่พอใจเพราะมีใครมาท้าอาจารย์ไซตามะรบกวนเวลาอันมีค่าของอาจารย์ของเขาพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะเผาทุกคนทิ้งดูเหมือนว่าจีนอสจะอารมณ์ร้อนยิ่งกว่าไซตามะกลายเป็นไซตามะเองที่ต้องมาห้ามจีนอสจีนอสนี่ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นสายบวกและพร้อมจะพังฮะกลุ่มฮีโร่คลาส B ที่เป็นกลุ่มบิชาร์ดนี่กลัวกันยิ่งกว่าเดิมอีกนะเพราะว่ากลัวจีนอสจะฆ่าและเผาที่นี่ทิ้งส่วนทางด้านฟุบุกิก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและกลุ่มของไซตามะมีใครบ้างฟุบุกิไม่ได้ตกใจอะไรแล้วก็ยื่นใบสัญญาให้กับไซตามะว่าจะแข่งขันกันอย่างไรให้ไซตามะเซ็นก่อนไซตามะก็จับมาแล้วก็เซ็นเลยเมื่อไซตามะเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วฟุบุกิก็จับสัญญานั้นไปดูและเธอก็ยิ้มแบบน่ารักเอามากๆเลยแต่ทางด้านไซตามะไม่รู้สึกว่ามันน่ารักไซตามะรู้สึกกังวลเพราะว่าฟุบุกิได้พูดออกมาว่าคนที่แพ้จะต้องทำตามคนที่ชนะสั่งทุกอย่าง ไซตามะนี่หน้าเอ๋อและเหวอไปเลยครับส่วนทางด้านคิงก็มาแตะที่ไซตามะแล้วก็ถามว่านายไม่ได้อ่านข้อสัญญาเลยเหรอ เนี่ยแหละครับไซตามะเมื่อตกลงกันเสร็จเรียบร้อยแล้วการแข่งขันมันก็เริ่มต้นขึ้นและกลุ่มของบิชาร์ดก็เคลียร์พื้นที่การแข่งขันนั้นกลุ่มของไซตามะยังไม่รู้เลยครับว่าจะแข่งขันอะไรกันการต่อสู้ใช่ไหมไม่ใช่ครับถ้าหากต่อสู้แล้วก็ฮีโร่คลาส S เอาแค่จีนอสคนเดียวก็จัดการทุกคนได้แล้วหรือไม่ก็ให้คิงคนเดียวก็สามารถจัดการทุกคนสยบทุกคนแบบไม่ต้องสู้ครับคือคิงนี่แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรการต่อสู้ในครั้งนี้เป็นการปะทะกันในการใช้ศิลปะการต่อสู้แต่มันเป็นการใช้ศิลปะการต่อสู้ในเกมซิลเวอร์แฟงเลยอาสาสมัครก่อนเพราะว่าคิดว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งในด้านศิลปะการต่อสู้ครับและการต่อสู้นั้นก็จบด้วยความรวดเร็วซิลเวอร์แฟงแพ้และก็ถึงกับช็อกไปเลยฝ่ายของฟุบุกินั้นมีฮีโร่ระดับคลาส B ลำดับที่ 65 ปิโก เป็นแชมป์เกมครับ สิ้นหวังแล้วครับกลุ่มของไซตามะ คนต่อไปก็เป็นจีนอสแต่สู้ได้ไม่นานก็ไปกดจนจอยพัง ความแข็งแกร่งอันมหาศาลของจีนอสที่ควบคุมจอยไม่ได้ทำให้แพ้ไปอีกรายหนึ่ง โดนไซตามะด่าด้วยนะ สุดท้ายคนที่แข็งแกร่งที่สุดจนกลายเป็นตัวบั๊กอย่างไซตามะก็ต้องลงมือเองไม่ชอบใช้ลูกน้องต้องลงมือด้วยตัวของตัวเองไซตามะพูดด้วยความมั่นใจและจะจัดการกับผู้ชายคนที่เล่นเกมคนนี้เพราะไซตามะบอกว่าไปฝึกมาแล้ว และการปะทะการต่อสู้มันก็เกิดขึ้น แป๊บเดียวครับไซตามะแพ้ จบเลย ความสิ้นหวังมันมาอยู่ทางกลุ่มของไซตามะเพราะว่าสู้ไม่ได้เลย และคนสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่นั่นคือคิง ฟุบุกิเนี่ยยิ้มแย้มแบบสะใจเอามากๆ เพราะว่าชนะแน่ เพราะคิงเหรอจะสามารถต่อสู้กับแชมป์เกมระดับแชมป์เกมได้ สุดท้ายกลุ่มของไซตามะก็เหลือแค่คิงเพียงคนเดียวที่จะเป็นความหวังของกลุ่ม ถ้าหากคิงพ่ายแพ้ก็คือจบเลย ส่วนทางด้านกลุ่มของฟุบุกิก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่ได้แข่งเรียกได้เลยครับว่าคิงเพียงลำพังคิงเพียงคนเดียวไม่สามารถต่อกรกับกลุ่มฟุบุกิได้อย่างแน่นอนฟุบุกิมั่นใจชัยชนะอยู่แค่เอื้อมคิงได้เข้าประจำที่และคิงเอนจินมันก็ดังกึกก้องไปทั่วสนามรบความอึมครึมและความน่ากลัวของคิงมันเริ่มจะกลับมาคิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรแค่คิงนั่งลงจิตใจของหลายๆคนมันก็ฝ่อแล้วและภาพก็ตัดจบไปเพียงแค่นี้ครับ จบแล้วทุกคนจบแล้วตอนนี้จบแล้วครับคือภาพหลังจากนี้ก็จะเป็นการต่อสู้กันที่มีมนุษย์ประหลาดโผล่ออกมา และพวกเขาก็ไปจัดการกับมนุษย์ประหลาดแต่หลายๆคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะแล้วผลมันจบยังไงเนี่ยจบแบบนี้ครับคิงเป็นฝ่ายชนะเอาชนะทุกคนของกลุ่มบิชาร์ดได้เพียงแค่คิงใช้2นิ้วก็สามารถจัดการกับระดับแชมป์ได้แล้วแบบง่ายดายคิง แข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรสุดท้ายฟุบุกิก็ไปเลี้ยงกลุ่มของไซตามะเป็นการตอบแทนแค่นั้นฮะไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ผมคิดเลยผมก็ยึดแม่ถ้าผมเป็นไซตามะนะทุกคนผมก็จะเรียกร้องในสิ่งที่ผมคิดอยู่ในใจและผมต้องการมานานแสนนานนั่นก็คือทำบางอย่างกับฟุบุกิคือพาฟุบุกิไปเที่ยวครับทุกคนไปเที่ยวแบบกินข้าวกินอะไรกัน2ต่อ2แค่นี้คิดแค่นี้ทุกคนอย่าไปคิดลึกคิดแค่นี้ฮะอาจจะมีการพาไป ดูน้องแมวที่ห้องแค่นี้แค่นี้จริงๆทุกคนเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้กันด้วยแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะคลิปแบบนี้ถ้าหลายๆคนติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆหรือติดตามมาตอนที่ผมทำคลิปใหม่ๆก็จะเป็นคลิปสไตล์แบบการพูดคุยแบบนี้ด้วยนะแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังคิดถึงในรูปแบบการพูดคุยแบบนี้ก็อย่าลืมบอกกันด้วยนะครับว่าชอบหรือเปล่าหรือไม่ชอบตรงไหน รูปแบบแบบนี้เนี่ยถ้าพูดตามตรงก็คือรูปแบบแรกๆของช่องนี้เลยครับแต่ว่าช่วงหลังๆก็จะปรับเปลี่ยนในลักษณะของการไปพูดมังงะไปเล่ามังงะแบบฉากๆโดยที่ไม่มีการพูดแซงไม่ได้มีการพูดเล่นตอนนี้ผมก็แอบคิดถึงในรูปแบบเดิมก็ลองมาทำในรูปแบบเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ดูว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคลิปนี้ถือว่ายาวเอามากๆร่ำลากันเพียงแค่นี้แล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับรักทุกคนที่ฟังจนจบครับผม